โรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ ห้า ตำบลรอบเมือง อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ร้อยเอ็ด เขต สาม เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบหก คน ผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สามสิบ คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายประสิทธิ์ทองมี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก และนางสาวธันวรัตน์ ปุณประวัติ รองผู้อำนวยการโรงเรียน นโยบายและการดำเนินงานในการบริหารจัดการศึกษา ด้านสิ่งแวดล้อม ของโรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก มีดังต่อไปนี้ ด้านสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ พื้นที่บริเวณด้านหน้าโรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก มีความสะอาด สวยงาม ตกแต่งด้วยไม้ดอกไม้ประดับ สร้างความประทับใจให้แก่ผู้มาเยือนทุกครั้ง บริเวณถนนทางเดินภายในโรงเรียน มีความสะอาดเรียบร้อย ไม่มีขยะ ร่องรอยน้ำท่วมขัง หรือคราบดินโคลน มีบริเวณสนามพื้นที่ทั่วไปที่ปราศจากขยะ สิ่งปฏิกูล มูลสัตว์ หรือวัชพืช ไม่มีกองวัสดุ เศษวัสดุเหลือใช้จากการก่อสร้าง อันอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อนักเรียน รวมทั้งมีการกำหนดเขตรับผิดชอบของนักเรียน ครู ผู้เกี่ยวข้อง โดยมีแผนผังการดูแลความสะอาดของพื้นที่บริเวณต่างๆ ในโรงเรียนอย่างชัดเจน ด้านการจัดภูมิทัศน์ โรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก ได้มีการจัดสวนหย่อมด้านหน้าอาคารเรียนทุกหลัง โดยมีการตกแต่งด้วยต้นไม้ ทั้งไม้ดอก ไม้ประดับ มีความร่มรื่น สะอาด และสวยงาม มีการจัดภูมิทัศน์ที่เป็นสัดส่วน เหมาะสมกับสภาพบริบทในโรงเรียน มีภูมิทัศน์ และสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน และใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า อาทิเช่น สนามเด็กเล่นตามหลักการพัฒนาสมอง บี บี แอล เล่นตามรอยพระยุคลบาท เป็นต้น มีการจัดศาลารักการอ่าน ที่เอื้อต่อการพักผ่อน ให้บริการแก่ชุมชนและนักเรียนอย่างสร้างสรรค์ มีการนำสิ่งประดิษฐ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่น มาใช้จัดภูมิทัศน์ ได้แก่ ฟางข้าว เครื่องจักสานจากฝีมือของปราชญ์ชาวบ้าน นอกจากนี้ยังมีการนำแนวทางตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดภูมิทัศน์ในโรงเรียน และสร้างรายได้ให้กับนักเรียน เช่น แปลงสาธิต ฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดสวนหย่อมด้วยพืชผักเป็นต้น ด้านอาคารเรียน อาคารทุกอาคารในบริเวณโรงเรียนได้รับการดูแลให้ใช้งานได้ดี ไม่ปล่อยให้ชำรุดทรุดโทรมหรือผุพัง โดยมีการสำรวจสภาพการใช้งานอยู่เป็นประจำ ภายนอกอาคารทุกหลังได้รับการดูแลรักษาความสะอาด มีสีสันสวยงามสบายตา และถูกต้องตามหลักการใช้สีอาคาร ภายในห้องเรียนและห้องพิเศษ มีสีสันที่ถูกต้องตามหลักการใช้สีอาคาร มีการจัดบรรยากาศภายในห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีมุมต่างๆ ให้เด็กได้เรียนรู้ตลอดเวลา มีป้ายนิเทศที่เป็นการนำเสนอข้อมูลสารสนเทศ และเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของนักเรียน และเป็นปัจจุบัน ด้านอาคารประกอบ โรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก มีโรงอาหาร โรงครัว ที่ถูกสุขลักษณะ มีการจัดเว้นระยะห่างในการรับประทานอาหาร มีความสะอาดปราศจากเศษอาหาร กลิ่นไม่พึงประสงค์ และแมลงต่างๆ แม่ครัวทุกคนแต่งกายสะอาดเรียบร้อยถูกสุขลักษณะ โดยการสวมหมวก ใส่ถุงมือ และเข้ารับวัคซีนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บริเวณห้องน้ำ ห้องส้วม ถูกสุขลักษณะ สะอาดปราศจากกลิ่นไม่พึงประสงค์ ซึ่งนักเรียนและครูได้มีการสร้างสบู่จากสมุนไพร ดอกกุหลาบใบเตย เพื่อดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ และให้บรรยากาศในห้องน้ำเต็มไปด้วยความสุข ห้องประชุมอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน สวยงาม มีสีสัน และมีการตกแต่งอย่างเหมาะสม เอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ผู้บริหารคณะครูทุกท่านได้มีการสร้างจิตสำนึก ปลูกฝังให้นักเรียนมีวินัยในตนเอง เช่น การทิ้งขยะ การดูแลเขตพื้นที่รับผิดชอบ การวางรองเท้า และการเก็บวัสดุอุปกรณ์ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย มีถังขยะ ภาชนะสำหรับทิ้งขยะที่ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาล เพียงพอและจัดวางอย่างเหมาะสม มีการจัดการขยะในโรงเรียนให้เป็นศูนย์ ไม่มีขยะที่เกิดจากนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาภายในโรงเรียน เช่น กิจกรรมส่งเสริมลดการใช้ถุงพลาสติก มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ทุกระดับชั้น โดยบูรณาการนำขยะที่เหลือใช้กลับมาใช้ประโยชน์ได้อีก รวมทั้งมีการจัดการขยะแล้วจัดจำหน่ายให้นักเรียนมีรายได้จากขยะ นักเรียนมีการขยายผลและรณรงค์การบริหารจัดการขยะจากโรงเรียนสู่ครอบครัว โดยเป็นต้นแบบนำกิจกรรมต่างๆไปปฏิบัติร่วมกับสมาชิกในครอบครัว และโรงเรียนได้ดำเนินการรณรงค์การจัดการขยะที่ขยายผลสู่ชุมชน โดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วม ด้านการป้องกันในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า โรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก มีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมินักเรียน ครู และบุคคลที่เข้ามาใช้บริการ โดยประสานงานร่วมกับชุมชน อสม ในเขตบริการโรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก ให้ช่วยดูแลและตรวจคัดกรองนักเรียนเป็นประจำทุกวัน มีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ทุกอาคารเรียนอย่างเพียงพอ และเหมาะสมกับอาคารสถานที่ นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โดยสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า หนึ่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการจัดสภาพในห้องเรียนโดยการเว้นระยะห่างทางสังคม รวมถึงมีการสร้างเครือข่ายในการดำเนินงานป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาด้วยการประสานความร่วมมือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงพยาบาลอำเภอหนองพอก สาธารณสุขอำเภอหนองพอก อาสาสมัครสาธารณสุข และเทศบาลตำบลหนองพอก เป็นต้น จากการดำเนินงานตามนโยบายการบริหารจัดการศึกษา ด้านสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ หนึ่ง รางวัลโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง รางวัลโรงเรียนต้นแบบสนามเด็กเล่น ตามหลักการพัฒนาสมอง บี บี แอล เล่นตามรอยพระยุคลบาท โรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก สถานศึกษาคุณภาพของชุมชน